เออได้ยินว่าหอสมุดมีห้องโสตทัศน์อยู่ชั้น3นะ
หรอมันคือห้องอะไรอ่ะ มันเกี่ยวกับอะไรเหรอ
ห้องโสตทัศน์เป็นห้องที่ให้บริการสื่อโสตทัศน์สำหรับนักศึกษาอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และสื่อโสตทัศน์มีทั้งภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศสารคดีที่น่าสนใจและอื่นๆอีกมากมาย
แล้วมันมีประโยชน์มากเลยนะเราสนใจแล้วแหละอยากจะไป
อืม
เดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านหนังสือแล้วกันเนาะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของภาพยนตร์ต่างประเทศ อืมตรงนี้ก็จะเป็นสื่อวิชาการ
อ๋อ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์การ์ตูน
ใช่ใช่ใช่
อืมใช่ ส่วนแฟ้มนี้นะก็จะเป็นภาพยนตร์ไทย
อืม
ใช่ส่วนแฟ้มนี้ก็จะเป็นพวกสารคดีต่างๆ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น ประเภททอล์กโชว์ถ้าชอบดู
อืม
พี่คะขอ DVD 0642
DD 0642เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรมีภาพยนตร์แล้วก็มีการ์ตูนแล้วก็จะมีทอล์กโชว์มันเป็นอะไรครับ
เป็นทอล์กโชว์ค่ะ
เป็นทอล์กโชว์
น้องรู้ชื่อด้วยนะครับ
ค่ะ
อืมแล้วมันเปิดช่วงไหนบ้าง
อ๋อถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็น8โมงครึ่งถึง2ทุ่มครึ่งเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ถ้าอยากมาก็จะเป็น11โมงถึงทุ่มครึ่ง
อืมเดี๋ยววันหลังเรามาใหม่เนาะน่าสนุกมากเลยเดี๋ยวมาดูเรื่องอะไรดี
โอเค
ไม่รู้นะ
เยอะแยะเลยอยากดู
เออ เดี๋ยวตอนเนี้ยไปอ่านเล่มนี้ก่อนละกันต่อพรุ่งนี้
โอเคไปอ่านหนังสือสอบดีกว่าเนาะ
โอเคไป